เรื่องย่อวิญญาณป่า เมื่อผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า ทริปล่าสัตว์ของพรานสมศักดิ์และทีมในป่าพรานโฉด ตามคำว่าจ้างของมหาเศรษฐีเอกพล ที่ไม่เคารพป่า กลับกลายเป็นหายนะเมื่อสัญญาณอาถรรพ์เริ่มปรากฏ อักขระโบราณ ลมประหลาด และเสียงกระซิบชวนขนลุก การเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายสีดำทะมึน ที่สังหารบอดี้การ์ดและลากร่างเอกพลหายไป เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ก่อนที่วินชัยเพื่อนพรานจะสังเวยชีวิตด้วยพลังลี้ลับ จนกระทั่งความจริงเผย เมื่อเอกพลและบอดี้การ์ดที่เสียชีวิต กลับปรากฏตัวอีกครั้งในสภาพที่ถูกวิญญาณพรานโฉดเข้าสิงร่าง กลายเป็นบริวารผู้เฝ้าป่า สมศักดิ์และสุรชัยสองผู้รอดชีวิต ต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อผู้ล่ากลับกลายเป็นผู้ถูกล่าในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ตอกย้ำว่าธรรมชาติจะลงทัณฑ์ผู้ที่ไร้ซึ่งความเคารพอย่างสาสมเสมอไป